เราก็จะแกล้งเขากันนะครับทุกคนตอนนี้ผมก็ยืมธงเขาแล้วนะเขาก็จะมาปักธงให้ผมแล้วนะครับทุกคนยี่เขาวิ่งไปแล้วทุกคนแต่เขากลับมาเลยอ่ะเขาบอกง่วงนอนแล้วนะครับเฮ้ยเสืรบอลปักธงนะทุกคนเสืรบอลมีปักธงนะครับเมื่อกี้โอ้โหอย่างตึงเลย แต่เ,เราค่อยมาเล่นกับผู้หญิงนะครับเราไปเล่นกับเซิร์ฟบอลก่อนดีกว่าเมื่อกี้ปักทงเงี้ยวะซักทายกันหน่อยละกันนะครับทุกคนแบบวัยรุ่นมีทงเจอกันอะไรเงี้ยสวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้เราก็กลับมาอยู่กับช่องโอมมี่กันอีกแล้วนะครับวันนี้ผมก็จะมาทำคอนเทนต์แต่งตัวตึงไปปักทงในโซนฟีสไตล์กันนะครับ ชุดที่ผมใส่ก็จะมีต่าหัวบาวนั้นนะแล้วก็หน้ากากไฟกางเกงปีกนกสีแดงกล้ามทองแล้วก็รองเท้าไฮไลท์นะครับส่วนท่าทางก็จะมีตามนี้นะท่าแรกก็จะเป็นท่าปักธงนะครับสักครู่นะครับมีคนชวนมาผมขอปิดการชวนก่อนนะครับส่วนท่าต่อไปนะจะเป็นท่าแยกไอคิมมังกรฟ้าแบบตึงๆเลยนะนี่แบบแอคเลยอนะ่ะท่านผู้ชมคิดดูดีตึงบาลานเลยโซนอ่นนะส่วนท่าถัดไปก็จะเป็นท่าสกาเมกาโลดอนนะครับนี่อย่างตึงนะฮะ ส่วนในท่าต่อไปนะครับก็จะเป็นท่ายักลูกสองเป็นท่าที่สวยที่สุดแล้วนั้นแล้วเป็นท่าที่ผมชอบมากที่สุดด้วยนะส่วนในท่าทางต่อไปก็จะเป็นท่า A อเกมแปดปั่นผ่ามิตตีแบบเท่ๆไปเลยส่วนท่าสุดท้ายที่เป็นท่ายักปืนนะครับเป็นท่า MP 40นะครับทุกคนถามหากันเยอะมากนะครับท่านี้ว่าทําไมพี่ไม่ใส่ับตอนนี้ก็มีกันให้ชมกันแล้วนะท่าต่อไปจะเป็นท่าแบบใช้ทุกห้องนะครับเป็นท่าหัวใจ ท่าสุดท้ายนะเป็นท่าที่แรนะครับเป็นท่าใส่ตาม,มานะท่าเกาฟงผมเรียกอย่างนี้นะส่วนคนอื่นเรียกยังไงผมไม่รู้นะครับแต่ผมเรียกอย่างนี้ผมว่ามันน่ารักดีนะที่จะไปรับชมคลิปว่าฝากกดไลค์กด <ไอ S 1> ติดตามแล้วก็กดแชร์กันด้วยนะครับสาหรับใครที่ไม่กดกระดิ่งก็กดกระดิ่งกันด้วยนะครับเพื่อจะให้มันแจ้งเตือนนะเวลาผมลงคลิปอะครับจะได้แบบเข้ามาคน,นแรกๆอะไรอย่างเงี้ยก่เดี๋ยวเราไปเจอกันในโซนเลยนะครับครับตอนนี้เราก็อยู่ในห้องแรกกันแล้วนะ นี้ห้องแรกผมก็มากับน้องชายผมเหมือนเดิมนะครับแรปเปอร์คิงนะเข้ามาห้องนี้ก็มีคนตึงเลยนะครับชื่อหัวจิ้งจอกสีแดงผู้หญิงคนนี้คุ้นมากนะครับน่าจะเป็นคนปักทงนั้นจากที่ผมจําได้นะน่าจะใช่นะครับเพราะว่าชื่อเขาคุ้นมากเลยอะยังไม่ต้องสนใจเขาก่อนนะครับเดี๋ยวเราแบบรอดูเชิงก่อนห้องนี้ก็คนเยอะดีนะครับคนเยอะมากเลยห้องนี้ยแล้วก็เป็นคนตึงๆทั้งนั้นเลยนะครับ นั่ไงผมว่าแล้วมีคนมาให้ปักธงด้วยผมจําชื่อเขาได้นะครับผมเจอเขาบ่อยนะคนเนีดเน้ดูเขาทุกคนดูเขาโอโ้โหอย่างตึงเราก็ตีเนียนไปแบบดูเขาด้วยนะครับแบบไม่มีไงทุกคนครับผมคิดคอนเทนต์ได้ละมาคลิปนี้ผมคิดคอนเทนต์สุดๆเลยนะแล้วเราจะไปขอให้เขาปักธงให้นะครับแล้วเรา,เา,าก็ปักซ้าเขาอีกรอบหนึ่งให้เขาแบบตกใจเล่นนะทุกคนคิดว่าจะสนุกเปะละ่ะผมว่าเขาต้องตกใจอเอาดีผมปักกลับไปอะ เราก็ไปแอคก่อนนะครับไห้ก็รู้ว่าเราตึงนะแบบแล้วเราค่อยไปขอให้เขาปักธงนะครับปักธงแล้วมีคนมามุงเต็มเลยอ่ะทุกคนดูดิเราต้องแอคลอกเขาหน่อยนะครับเดี๋ยวเรากดิกคังกรฟ้านะนี่อย่างตึงผมบอกเลยโอ้โหเขาไม่กดอ่ะ่อเขาน่าจะไปปักธงให้คนนู้นนะครับผมจะพิมพ์ไปเลยนะครับว่าขอยืมธงหน่อย ตือเราขอยืนทงด้วยมาปักให้หน่อยตรงนี้เขาน่าจะไม่ได้อ่านเช็ตเรานะครับ๋ต่เราขอพิมพ์อีกรอบดีกว่านะเราก็จะแกล้งเขากันนะครับทุกคนตอนนี้ผมก็ยืมทงไปแล้วนะเขาก็จะมาปักทงให้ผมแล้วนะครับทุกคน จีเขาวิ่งไปนะ้วทุกคนแต่เขากลับมาเลยอะ่ะต่รู้นะครับทุกคนว่าเราแกล้งเขาอะเขาร้องไห้เลยดูดิเขาก็ดีเมื่อจีร้องไห้เลยอะ่ะยอ่อยเขาดีกว่านะครับแบบเป็นการขอโทษนะที่แกล้งเขานะทุกคนดูดิขาเขาดูดิหมุนตัวเลยอะ่ะอาการแบบมึนงงวะแล้วแบบมีแล้วจะมาขอทําไมโอ้โหงอนบมมาเนี่ยจะปักย้ําอีกรอบนะครับ เขากดอีโมจีร้องไห้ยอย่างเดียวเลยเขาน่าจะงอนเรานะครับทุกคนน้องชายผมว่าถ่ายแกลนแอคไปทีนะครับอย่างตึงเลยอะดูดิต่อยทงใหญ่เลยทุกคนดูดิเขาต่อยชื่อทงใหญ่เลยอะก็านานๆครั้งนะครับที่จะแบบเจอห้องปักทงสองคนอะไรเงี้ยหานานมากนะครับกว่าจะเจอห้องแบบนี้นะห้องตึงๆอย่างเงี้ยหานานจริงๆนะครับเรามาปักธงให้ผู้สาวกันดีกว่านะทุกคน เขาให้ดอกไม้เราด้วยทุกคนอย่างงี้เราต้องปักธงให้เขาแล้วนะผู้หญิงปักธงคนเมื่อกี้ก็ออกไปแล้วนะครับทุกคนก็น่าจะแบบดีห้องแล้วอะเสียได้นะครับผมก็อยากยืนแอคกับเขานั้นแบบมันตึงนี้นะครับแอคกับปักธงสองคนแล้วก็แอคทุกท่าแล้วก็ปักพร้อมกันอะไรอย่างเงี้ยทุกคนคืนนี้ผมลองดีห้องหาแบบปักธงสองคนดีกว่าแล้วก็แบบแอคกับเขาแล้วก็ปักธงพร้อมกันทุกคนอยากดูปะผมว่ามันน่าจะตึงหน้าดูนะครับมีคนบอก fc ล้วด้วยน่ารักมากนะครับ ห้องเนี้นี่ก็ด้วยนะครับ fc เราต้องให้หัวใจ fc ก่อนนะือข้างหลังถ่ายแดงด้วยนะครับถ่ายแดงอย่างนี้ต้องปักธงให้นะแบบ x ถ่ายแดงตึงๆไปเลยเรามาดูกันดีกว่านะทุกคนว่าเขาจะคท่าไหนนะเขาไม่ x นะทุกคนเขาจะมาหาเราอย่างเดียวเลยอ่ะคนนี้บอก fc ขอบคุณมากครับ ว่าจะพิมพ์ชื่อช่อง youtube ทิ้งไว้นะครับเพื่อใครอยู่ในคลิปว่าจะได้มาแสดงตัวตนในคลิปผมนะต้องนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปเจอกันห้องหน้าดีกว่านะครับทุกคนมาอยู่ในห้องที่สองกันเลยนะครับตอนนี้มาดูกันนะครับว่าห้องนี้จะมีคนตึงเหมือนห้องเมื่อกี้ป่ะนะแต่ห้องเมื่อกี้ตึงมากครับมีปักทงแบบอย่างตึงเลยนะทุกคน ผู้ชายคนนั้นถามผู้สาวนะครับว่ามากับใครอางนี้ดีกว่าผมไปแกล้งผู้สาวคนนั้นดีกว่านะทุกคนเราจะไม่ให้เขาจีบกันนะครับเราจะแกล้งเขานะนะผมก็จะเอาสะคิดบอดไทยอย่างนี้เลยให้แม่เขาจีบกันนะ่ะผมจะแกลงนะ้งอ่ะทุกคนดูดิครับผู้ชายคนนี้แบบปาดคอผมแล้วอะ่ะผมจะกดท่าใส่ตาม้าใส่คานะทุกคนเอาอ่ะน้องชายผมกดลูกซองไปแล้วนะครับทุกคน ทุกคนดูดีเขาทำมูแบบท้าทายผมด้วยนะแต่เราก็ไม่สนใจนะครับเราจะแกล้งผู้หญิงต่อไปนะเราจะไม่สนใจผู้ชายคนนั้นนะนี่อดีผมก็ดีมจิหัวใจด้วยอดีน้องชายผมก็าถ่ายเกรดอย่างเดียวเลยนะครับแบบคนมันตึงไงโอ้ยดูดีทุกคนเขาก็ปาดคอใส่น้องชายผมด้วยนะโอ้โหคนนี้มันอย่างเอาเลยว่ะผู้หญิงผมว่าอยากแกล้งนะครับทุกคนอยากดูเขาแบบทะเลาะกันก็อยากดูนะ ผู้หญิงไม่สนใจเราเลยนะครับทุกคนเดี๋ยวเราไปช่วยน้องชายผมดีกว่าล้วผู้หญิงไม่สนใจเราแบบเนี้ยนครับเปิดมาด้วยท่าเกาพวงของใสต,ตามาน,นะน้องชายผมขอป,ปักธงดูด้วยทุกคนโอ้โหผมจะเก็บไว้ใช้หลังสุดสักหน่อยแต่น้องชายผมขอมาผมก็จัดไปนะข้างหลังผมคือผู้หญิงคนเมื่อกี้ใช่ไหมครับทุกคนตอนแรกไม่สนใจผมเลยนะแต่พอน้องชายผมถ่ายแกลนแล้วผมปักธงแบบมายืนดูเฉยอย่างตึงนะครับทุกคนแบบปักธงกับถ่ายแกลนอยู่ด้วยกันอะ เขาบอกคนรวยด้วยโหเราแก,แกล้งเขาเล่นนะครับทุกคนน้อยหัวใจเขาดีกว่าอ้าวขามุยเฉยทุกคนก็ขามุยออกแล้วผมกับน้องชายแก,แ,กแกล้งเล่นเองนะครับโอ้โหไม่คิดว่าเขาจะขามุยผมพิมแป๊บน,นะครับว่าขามุยเฉยผู้สาวก็ขำใหญ่เลยนะครับเมื่อกี้ไม่สนใจผมอยู่เลยเพราะผมปักธงแล้วก็มาขำเดีย๋ยวผมก็ให้หัวใจผู้สาวหน่อยแล้วกันนะครับเราจะแกล้งเขาต่อนะ นี่ทุกคนเ็าไว้หัวใจผุมคืนด้วยโหอย่างตึงวะล่ะสาวไว้หัวใจผมด้วยอะ่ะเขาบอกตึงพูดนะครับเมื่อกี้น้องชายผมจะชวนเขาเข้าตี้นะนะเดี๋ยวเรามารอดูกันดีกว่านะครับว่าน้องชายผมจะชวนคนนี้เข้าตีสาเร็จหรือเปล่าน้องคิงหัดจีบสาวนะครับใครสาวสาวที่สุดก็สามารถติด,ดต่อน้องชายผมได้นะน้องชายผมก็โสดอยู่นะ เขาจะได้คนนี้เขาตีไหมทุกคนมาดูกันนะครับว่าคนนี้จะได้เขาตีเราหรือเปล่าระหว่างเราเขาชวนกันเขาตีนะเราก็ปักสงให้คนในโซนกันดีกว่านะครับเพื่อให้เขาถ่ายรูปกันนะเฮ้ยทุกคนคนนี้น่ารักนะครับค่อไหวั่นใจเราคืนด้วยนะน้องชายผมออกไปแล้วนะครับเขาน่าจะแอดกันเสร็จแล้วแต่ผมไม่หวั่นใจเขาแล้วเรากดออกกันเลยดีกว่านะครับ ผมรอ้อยผู้ชายข้างหลังเอ็กเสร็จก่อนนะครับไม่งั้นถ้าผมกดออกไปธงมันก็จะหายเลยนะคุณข้างหลังก็จะแบบเอ็กไม่เสร็จธงหายซะก่อนเดี๋ยวรอ้อยเขาเอ็กเสร็จนะครับรอกให้แบบออกจากห้องนะเยีท่าตุวปืนด้วยอย่างตึงนะครับทุกคนนี่ปิดท้ายด้วยท่าหัวใจโหอ,อย่างสวยเลยผู้สาวข้างหน้าก็ออกไปแล้วนะครับทุกคนน่าจะแบบน้องชายบมชวนเขาไปแล้วลแหละเดี๋ยวผมก็จะให้หัวใจคนนี้แล้วผมออกเลยนะครับเดี๋ยวไป,ไปเจอกันใหม่ห้องหน้านะครับทุกคน มานะครับทุกคนตอนนี้ก็อยู่กับห้องที่สามแล้วนะเข้ามาในห้องก็เจอผู้สาวตึงเลยนะครับทุกคนเดี๋ยวเราก็จะรอคนเข้าห้องเยอะๆก่อนนะครับแล้วราค่อยเลือกว่าเราจะแกล้งใครดีนะเลือกเลยแล้นะผมเอาคนนี้ดีกว่านะครับทุกคนผู้ชายเสื้อดำกำลังจะจีบอยู่ด้วย ผู้ชมดูทีพาผมไยเขาเขาก,กดกระโดดอ่ะโอ้โหกดนองง่ายแล้วอย่างนี้เอาแกล้งผมมาะเนี่ยดูดิดูเขาทำดิทุกคนเขาแกล้งผมมาะเนี่ยคนนี้ท่าเขาเยอะว่ะทุกคนเขากดนอนด้วยโอ้โหท่าใหญ่เยอะเลยคนนี้อย่างชอบเลยผู้ชายเสือ้อบรอนั้นก็อยู่ไม่นิ่งเลยนะครับแบบกระโดดไปมาโอ้โหชนผมด้วยเมื่อกี้ ห้อ,องเนียวเรื่องเวลาทุกคนดูผู้หญิงข้างหน้าหูเปวข้างหน้านะเต็นไก่ใส่ผู้หญิงอีกคนอยู่ด้วยนะโอ้อย่างเอาเรื่องเลยห้อ,องนี้ผมบอกเลยเขาหันมามองเราแล้วนะครับทุกคนเออเขา้ต่ผมแล้วเขาต่ผมละเสื้อบอลน,นี้ก็อยู่ไม่นิ่งเลยนะครับกระโดดไปมาเป็นลิงวะเนี่ยเราอะเขาบอกง่วงนอนแล้วนะครับ เฮ้ยเอบอลปักธงนะทุกคนสเสอรอบอลมีปักธงนะครับเมื่อกี้โหโหอย่างตึงเลยดูดีทุกคนก็พิมพ์ล้อ,อผมใหญ่เลยว่าจะไปนอนแล้วอะเดี๋ยวเราค่อยมาเล่นกับผู้หญิงนะครับเราไปเล่นกับเซื้อบอลก,ก่อนดีกว่าเมื่อกี้ปักธงเยอะวะนี่นะครับเราก็ทำคื้นเลยเขานะ ซักทายกันหน่อยละกันนะครับทุกคนแบบัยร่นมีทงเจอกันอะไรเงี้ยต้องแอคกันหน่อยละนี่เขากดตาลูกซองอย่างตึงนะครับทุกคนสวยจัดมาดิผมกดตาลูกฟองบ้างมาดิโาเขากดสก,กานะครับโอโ้โหอย่างตึงสก,กาผมก็มีนะนี่อเกวังกรนฟ้าก็มานะครับผมก็กดบ้างมาดิอย่างตึงนะครับทุกคนโอโ้โหผมไม่หหวใจเขาดีกว่าเขาตึงมากแตนะ่คนเนี้ย ผมอยากยืนเอ็กกับเขาครับแบบยินเอ็กกัน2คนแล้วก็เอ็กทุกท่าล้วปักตรงอ่ะทุกคนคิดว่าเท่ปหมผมคิดว่าเท่จัดนะถ้าทําอย่างกันนะเขาจะเข้าใจเราป่าวอะแล้วไอ้น,นี่คือใครอยู่ใต้ดินเนี่ยผมก็จะพิมพ์เขาหน่อยนะครับว่าตึงมากครับเพราะเขาตึงจริงๆนะครับทุกคนตึงมากเลยคนเนี้ยอ้าวทุกคน,เขา,าไไน <c oughs> เขาหายไปไหนแล้ววะเฮ้ยเขาหายไปไหนแล้วทุกคนไว้จัดแต่เขายังไม่ออกจากห้องนะครับเมื่อกี้ถ้าเขาออกจากห้องคือตรงจะหายไปนะ เขาไหวาไปก็ไม่เป็นไรน,นะครับเรามาปักตรงไอ้ผู้สาวคนนี้ดีกว่านะเอานั่นไงเขาอยู่ข้างหลังผมดีกว่าเ,าเดี๋ยวผมปักตรงไอ้ผู้สาวคนนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเราไปไอ้กับเขาดีกว่าเดี๋ยวผมจะต่อยเรียกเขานะครับไม่รู้ว่าเขาจะเข้าใจเราหรือเปล่าอยากไอ้กับเขาสองคนนะ่ะนี่ผู้สาวหัวใจด้วยน่ารักพะละ่ะ เฮ้ยปักตรงคนนั้นก็จะปักตรงให้ผู้สาวสองธงเลยนะโ oh, อ้ย่างตึงทุกคนดูสองธงเลยอะทุกคนเขาไปยินข้างเขาแล้วนะเดี๋ยวร้อยผู้สาวเอ็กเซนเราจะชวนเขาเอ็กดีกว่านะครับเอาเราไม่ต้องชวนกันแล้วนะเขาน่าจะชวนเราแล้วตอนเนี้เขาเปิดมาแล้วมานะครับเดี๋ยวผมจะกดให้พร้อมเขานะักเดี๋ยวผมพยายามให้เขารู้ก่อนว่าเราจะกดพร้อมเขาอะมันจะพร้อมกันไหมไม่รู้นะครับเดี๋ยวผมลองกดลูกซองดูนะ เฮ้ยนี่ไงเขาก็กดดูเขารู้แล้วครับทุกคนเขารู้แล้วว่าเราจะไอ้กลับเขาคนดูดิครับพร้อมกันแล้วคืออย่างสวยอะดูดิสวยปะสวยจัดเลยอ๋อต่อไป M P 40ได้ครับ M P 40นะครับถ้าต่อไปอ้าวเมื่อกี้พร้อมกันเลยนะครับแต่เขาแบบกดใหม่ไม่เป็นไรเอานี่นะครับนี่ก็พร้อมนะ คนครับตึงะวะเรามารอดูท่าต่อไปนะว่าเขาจะเอาท่าไหนนะขอก็ท่าสากานะครับมาครับสากาตอนสากาคือไวมากนะครับพร้อมกันไวจริงแบบรู้ใจกันแล้วเิืมแบบเข้าใจกันละท่าต่อไปก็เป็นนเคีมังกรฟ้านะครับทุกคนน, <ๆ S 2> นี่พร้อมกันอย่างไวแบบคนมันรู้กันแล้วอะท่าสุดท้ายก็เป็นท่าอื่นไปไม่ได้เลยครับต้องเป็นท่านี้เท่านั้นท่าปักธงของเราเองนะครับ นีบร้อมกันเฉยนะครับทุกคนผมกดมั่วร้อมกันเฉยอย่างตึงคนนี้แบบน่ารักมากเลยนะครับโอ้โหสุดจัดเดี๋ยวก็ให้หัวใจเขาหน่อยนะครับเขาแบบตึงจัดแถมน่ารักด้วยนะครับทุกคนเอ้าเสียดายจังผมจะปักธงให้คู่รักเมื่อกี้ผมจะแบบปักธงให้ผู้ชายอะโหเสียดายเขาออกไปแล้วผู้หญิงน่าจะรู้นะครับว่าผมจะปักธงให้ผู้หญิงกดคำเลยอะ ใครที่ดูคลิปมาถึงตอนนี้บ้างครับทุกคนลองคอมเมนต์นาทีที่ถึงตอนนี้หน่อยนะครับผมอยากรู้ว่าจะมีถึงกี่คนนะส่วนใครที่ดูถึงตอนนี้แล้วยังไม่กดไลก์ก็ฝากไปกดไลค์ด้วยนะครับทุกคนงั้นเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคน